รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับคิมค่ะ พัฒมนการจนะพันธ์ในรายการ One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ รายการ One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชนนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวสัมผัสศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลายค่ะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมต่างๆ ในโครงการ ซี พอร์ต ของชุมชน หรือ Cultural Product of Thailand ค่ะ ที่ช่วยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ จนเกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ ขิมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
วันนี้นะคะขิมพาทุกคนมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อมาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ ชุมชนคุณธรรมวัดบางใบไม้ค่ะ เป็นชุมชนเก่าแก่กว่า สองร้อย ปี ผู้คนที่นี่เนี่ยเขายังมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมค่ะ นั่นก็คือพึ่งพิงแม่น้ำลำคลองแล้วก็ทำสวน โดยเขามีพระพุทธรูปหลวงพ่อเข้าสุขเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ และในชุมชนแห่งนี้เนี่ยยังประกอบไปด้วยคลองเล็กคลองน้อยนับร้อยสายเลยค่ะ ที่ไหลลงสู่แม่น้ำตาปี ซึ่งสองฝั่งคลองเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่นค่ะ มีต้นจากขึ้นเรียงราย แล้วก็ใบจากเนี่ยเขาจะโน้มเข้ามาหากันเป็นอุโมงค์ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์เขายังมีตลาดน้ำบางใบไม้ค่ะ เป็นตลาดของชุมชนเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ นอกจากการล่องเรือเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ผูกพันอยู่กับสายน้ำแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดบางใบไม้ที่สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ นับว่านานกว่า สองร้อย ปีเลยทีเดียว ที่นี่นะคะถือเป็นศูนย์กลางทางสังคมของผู้คนในชุมชนค่ะ เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วและที่นี่นะคะยังมีตลาดน้ำบางใบไม้ค่ะ เพื่อให้ประชาชนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์ชุมชน อาหารพื้นบ้าน ขนมไทย อาหารทะเลและผักผลไม้ที่เน้นใช้วัสดุธรรมชาติมาเป็นภาชนะ รสชาติอร่อยและราคาถูกมาจำหน่ายค่ะ เพื่อช่วยสร้างรายได้และความเข้มแข็งให้กับชุมชน ทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นแหล่งพักผ่อนและแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแห่งใหม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาถึงชุมชนบางใบไม้ทั้งทีค่ะ เราก็ต้องมาเจอเจ้าถิ่นของที่นี่กันหน่อย ซึ่งตอนนี้นะคะ ขิมอยู่กับกำนันสาวค่ะ สวัสดีค่ะ กำนันสาว
สวัสดีค่ะ
กำนันค่ะหนูเดินเข้ามาที่นี่สวยงามร่มรื่นมาก แล้วก็มีน้ำมีอะไรพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลย เรามีวิธีการจัดสรรที่นี่ยังไงบ้างคะ
ที่นี่ก็คือตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะคะซึ่งแบ่งเป็นสองสองส่วนก็คือมีคลองขั้นกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็คือฝั่งโน้นเป็นฝั่งวัดบางใบไม้ ข้ามสะพานเล็กๆมา ฝั่งนี้เป็นเขตพื้นที่ของกำนันสาว ซึ่ง
ค่ะ
ให้ชาวบ้านที่นี่เนี่ยทำมาหากินกันในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เราเปิดตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้เมื่อปี ห้าสิบเก้า นะคะจนถึงปัจจุบันนี้
อืมค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนในพื้นที่ของตำบลบางใบไม้
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคนพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วอย่างถ้าเรามาที่ตลาดน้ำเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
กิจกรรมอย่างแรกเลยก็คือล่องเรือชมอุโมงค์จากคนละ
ค่ะ
ยี่สิบบาทนะคะเป็น นิคเนมที่นี่ก็คือคลองร้อยสายที่สามารถเชื่อมโยงติดต่อกันได้เหมือนเหมือนกับรถนะคะ ท่านจะพบกับอาหารพื้นบ้าน
อ
ร้อยกว่าชนิดณพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ืม ร้อยกว่า อืม ค่ะ แต่หนูได้ยินมาว่าที่นี่มีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในโครงการของ ซีพอร์ต ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีอะไรบ้างคะที่อยู่ในโครงการ
ก็จะมีเสวียนหม้อซึ่งอาชีพของคนที่นี่อาชีพหลักก็คือทำสวนมะพร้าวนะคะเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นเราเนี่ยมาทำในเรื่องของซีพอร์ตก็คือกะลามะพร้าวแล้วก็ก้านมะพร้าวก้านมะพร้าวเนี่ยเรามาทำเสวียนหม้อซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าเสวียนหม้อก็คือื
ค่ะ ค่ะ อ ม
ที่รองนะคะรองหม้อเวลาเราทำอาหารเสร็จแล้วนะคะเวลาตั้งบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราจะเอาไปใส่ผลไม้ก็ได้
ค่ะ อ
อีกอย่างหืนึ่งก็คือกะลามะพร้าวออกมาทำเป็นในเรื่องของขวดที่ใส่โลชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม แล้วอย่างถ้าอยากจะมาตลาดน้ำมีเวลาเปิดปิดเวลาไหนบ้างคะ
ที่นี่ก็จะเปิดวันอาทิตย์วันเดียวนะคะไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรไม่มีนะคะวันอาทิตย์วันเดียวแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ก็จะพบกับอาหารพื้นบ้านและก็กิจกรรมล่องเรือชมอุโมงค์จาก
อืม
แต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยจะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยไม่มีตลาดแต่ก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชน
อืม
นะคะก็คือนั่งลงเรือจากวัดบางใบไม้ไปดูอุโมงค์จากไปดูการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสวนลุงสงอันนี้เป็นเป็นเป็น
อืม อืม
one day trip ของที่นี่นะคะกลางคืนก็มีดูหิ่งห้อยพื้นที่ใกล้เคียงก็มีโฮมสเตย์ทั่วๆไปค่ะ
อืมค่ะ อืม จริงๆก็คือมีกิจกรรมมาทำได้ทุกวัน แต่วันอาทิตย์พิเศษหน่อยก็คือจะมีตลาดน้ำด้วยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในโครงการ ซีพอร์ต ที่กำนันสาวบอกค่ะ จากที่เห็นนี้จะดูเหมือนมีบรรจุภัณฑ์แพ็กเกจเอาไว้ใส่พวกครีมสบู่แชมพูอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่นวดเท้าค่ะ คือเท้ามาเหยียบกะลานวดฝ่าเท้า ขิมลองเหยียบดูแล้วก็สบายดีค่ะ จี๊ดขึ้นมาถึงน่องเลย คุณแม่ขา อันนี้คืออะไรคะ เคยจี่
เคยจีมันเป็นน้ำเป็นกะปิปรุงรส
กะปิปรุงรส
ค่ะมีใส่พริกใส่กระเทียมน้ำตาลแล้วมาย่างมันจะหอมทานกับข้าวร้อน
พริกกระเทียมน้ำตาล อ๋อ คือเอามาย่างเป็นน้ำพริกแล้วเราก็ไปทานกับข้าวสวยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ๆค่ะข้าวสวยร้อนๆจ้ะ
อุ้ยหนูไม่เคยกินมาก่อนไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยค่ะ งั้นหนูลองขอลองชิมเอาสองอัน
ได้ ได้จ้ะ
มันจะเค็มๆหอมเคยต้องกินกับข้าวจริงๆค่ะ มันน่าจะอร่อยกว่านี้กับข้าวสวยร้อนๆกินเปล่าๆมันอาจจะรสแบบว่าจัดไปนิดนึง
ถ้าอยากจิ้มผักก็บีบมะนาวใส่ไป
อ๋อบีบมะนาวแล้วก็ผักมาจิ้มได้ด้วย
ได้
เห็นคุณแม่บอกว่าเก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะแบบนี้
จ้าต้องใส่ตู้เย็นนะ
ใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนหนูซื้อกลับบ้านไปแล้วสองอัน และอันนี้นะคะก็คือจับหลักค่ะพี่เขาน่ารักมากให้ขิมมาชิมฟรีเดี๋ยวขิมจะลองชิมเพราะว่าไม่เคยชิมมาก่อนไม่เคยได้ยินด้วยค่ะจับหลักจะเป็นยังไง เหมือนทอดมันค่ะจะเป็นแบบทอดมันย่างแม่คะอันนี้มันทำมาจากอะไรคะเนี่ย
ทำมาจากเนื้อปลา
ทำมาจากเนื้อปลาปลาอะไรคะเนี่ย
เนื้อปลากาย
ปลากายอ๋อก็คือเหมือนทอดมันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันเป็นทอดมันนะคะแล้วเรามาย่างเราเรียกว่าจับหลัก
อ๋อก็คือทอดมันนั่นแหละ
ภาคใต้ ใช่
หนูไม่รู้จักเองเลยจริงๆมันก็คือทอดมันย่างคนใต้เขาก็กินกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ที่นี่นะคะนอกจากจะมีของกินอร่อยๆแล้วเนี่ยเรายังได้สัมผัสกับสายน้ำแล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านริมคลองทำให้น่าเดินเล่นมากๆเลยค่ะ ช่วงหน้านะคะความสนุกของตลาดน้ำบางใบไม้ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
มาถึงตลาดน้ำทั้งทีนะคะเราก็ต้องลงน้ำล่องเรือกันสักหน่อยเดี๋ยวเราจะล่องเรือไปชมอุโมงค์จากที่สวยงามกันค่ะ ใครที่มาเที่ยวตลาดน้ำนะคะก็ต้องห้ามพลาดที่จะมาลงเรือชมอุโมงค์จากสวยๆแบบนี้เลยค่ะค่าบริการก็ไม่แพงเลยนะคะแค่คนละยี่สิบบาทถ้าเหมาลำเนี่ยก็หนึ่งร้อยบาทค่ะนั่งได้ห้าคนเขาให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเลยค่ะและเดี๋ยวต่อไปนะคะขิมจะพาทุกคนไปดูหมาน้ำถ้าอยากรู้ว่าหมาน้ำคืออะไรนะคะเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะขิมก็พาคุณผู้ชมมาเรียนรู้การสาธิตวิธีการสานทางมะพร้าวแล้วก็การทำหมาน้ำค่ะซึ่งชุมชนวัดบางใบไม้แห่งนี้นะคะเป็นชุมชนดั้งเดิมที่ แต่ก่อนเนี่ยเขาทำสวนมะพร้าวกันค่ะ แล้วเวลามีงานเทศกาลต่างๆเนี่ยเขาก็จะสานทางมะพร้าวเป็นลวดลายต่างๆ แล้วก็เอาไปประดับตกแต่งสถานที่ค่ะ แต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะคะ เขาก็เริ่มเอาสิ่งประดิษฐ์อื่นๆมาใช้ทดแทนค่ะ อย่างเช่นพวกลูกโป่งหรือว่าดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็ธรรมชาติค่ะ แต่เนื่องจากคนในชุมชนแห่งนี้เขาตระหนักและก็ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมมากๆเลย เขาก็เลยรื้อฟื้นวิถีชีวิตดั้งเดิมขึ้นมาใช้ค่ะ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ส่งต่อไปโดยเฉพาะวิธีการทำหมาน้ำเนี่ยซึ่งทำมาจากยอดจากค่ะ เขาก็จะสานเอาไว้สำหรับตักน้ำแต่สมัยเนี้ยเขาก็จะพัฒนาเอามาเป็นภาชนะ แล้วก็เอามาตกแต่งสถานที่ได้ด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็พิเศษมากๆเลยคือขิมจะได้ทดลองสานหมาน้ำด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะขิมอยู่กับพี่มนทาผู้ที่จะมาสอนขิมในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่มนทา
สวัสดีค่ะ
พี่มนทาค่ะ อันไหนคือหมาน้ำคะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้คือหมาน้ำวิธีทำของมันคืออันนี้ส่วนอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือใบจากสวนยอด
เราทำเอาใบจากมาสานเป็นหมาน้ำพี่มนทารบกวนสอนหนูทำหน่อยหนูอยากทำเป็นบ้าง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ทำยังไงก่อนคะอุ้ยต้องมีเทคนิคเอาหนีบไว้ก่อน
<chuckles> จับมือจับไว้ค่ะ
มือจับตรงนี้
แล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็เอามาเสียบต่อกันเหมือนสานเนี่ยค่ะแต่เสียบเพราะว่าเขาจะมีร่องของเขาใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาเท้าเราเหน็บไว้ด้วย
เสียบค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสียบต่อเลย
อืม
แล้วเราก็
รวบ รวบค่ะ
รวบเลยเหรอคะเอามาชนกับปลายตรงนี้เหรอคะรวบแล้วมัดก่อนชึบพี่มนทาต้องมัดให้หนูเพราะว่าหนูมัดไม่เป็นหนูกลัวมันจะไม่แน่น
มันไม่
หมาน้ำของหนูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำว่าหมาน้ำหรือหมาตักน้ำนะคะเป็นคำที่มาจากภาษามลายูคือคำว่าทิมบาซึ่งหมายถึงภาชนะตักน้ำที่ทำมาจากใบจากหรือบางที่ก็ใช้ใบปาล์มค่ะส่วนชื่อเรียกก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท้องถิ่นบางที่ก็เรียกว่าติหมาตีหมาหรือหมาจากการทำหมาน้ำด้วยใบจากนะคะเริ่มด้วยการเอายอดอ่อนใบจากไปตากแดดพอหมาดๆแล้วนำไปสอดต่อกันจนได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราก็ทำการรวบหัวรวบท้ายเข้าหากันค่ะแล้วม้วนเป็นครึ่งวงกลมจากนั้นนำก้านใบจากมาผูกมัดเข้าด้วยกันเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะคือหมาน้ำของขิมค่ะส่วนอันนี้เป็นหมาน้ำของพี่มนทาลองเอามาเทียบกันขิมว่ามันก็มีความแบบว่าสูสีนะคะสวยเกือบคล้ายกันของเราอาจจะหงิกงอนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าใช้ได้สำหรับคนทำครั้งแรกค่ะใช่ไหมคะพี่มนทาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคิดเหมือนขิมไหมคะว่าชุมชนวัดบางใบไม้แห่งนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่น่าสนใจไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะขิมจะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ซีพอร์ตที่น่าสนใจของชุมชนนี้ส่วนจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนลุงสงค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนโบราณ เขาจะใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาดูแลตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลย แล้วก็ยังใช้บริโภคเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาก็เลยเอาน้ำมันมะพร้าวมาต่อยอดด้วยนวัตกรรมเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นเครื่องสำอางแบรนด์พร้าวไทยบายสวนลุงสงค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือเป็นของฝากจากชุมชนกลับบ้านด้วยค่ะ และขิมก็ได้มาอยู่กับพี่ตู่แล้วค่ะ ซึ่งพี่ตู่เนี่ยก็คือเจ้าของสวนลุงสงแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตู่
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะพี่ตู่สวนลุงสงแห่งเนี้ยมาเริ่มทำน้ำมันมะพร้าวได้ยังไงคะ
ที่นี่คือเป็นเป็นสวนมะพร้าวอยู่แล้วนะฮะก็ลุงสงก็คือคุณพ่อสมประสงค์ศรีเทพนะครับก็เป็นเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ เรามีวัตถุดิบก็คือมะพร้าวของดีอยู่แล้วนะอยู่ในพื้นที่เรา
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าการเพิ่มมูลค่า สิ่งที่มีอยู่ก็คือลุงสงเนี่ยก็มาร่วมกับชุมชน
ค่ะ
ท่องเที่ยวนะก็มีการ ทดลองทำผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวขึ้นมาก็เลย
อืม
ต่อยอดเลื่อยยาวกันมาเลยครับผม
และจุดเด่นของน้ำมันมะพร้าวที่นี่คือต่างจากที่อื่นยังไงคะ
จุดเด่นก็คือหนึ่งก็คือเรามีสวนมะพร้าวเองนะครับแล้วก็เป็นสวนมะพร้าวอินทรีย์นะครับที่เรา
ค่ะ อืม
มีการพัฒนาเป็นสวนเกษตรอินทรีย์โดยผ่านมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือพอมาเป็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย ก็จะมีสารสำคัญที่สูงนะครับพอเราผลิตออกมาเป็น ผลิตผลิตภัณฑ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี มีความ โดดเด่นมีสารอาหารมีโอเมก้าหกเก้านะแล้วก็มี
ค่ะ
ตัว lauric acid ที่มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะพอเรารับประทานไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลต่อสุขภาพการดูแลไม่ว่าภายนอกและภายในนะโดยเฉพาะผิวพรรณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าการ ใส่ผมก็คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลย
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในโครงการ ซีพอต ได้ยังไงคะ
โครงการ ซีพอต เนี่ยก็เป็นหนึ่งโครงการที่มีความร่วมมือนะครับเราเราเป็นหนึ่งในในผู้ประกอบการที่ไปถูกถูกคัดเลือกแล้วก็ถูกพัฒนาขึ้นมา
ค่ะ
ซีพอต
ค่ะ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแล้วก็มีการพัฒนาทำให้ภาพของความเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยชัดเจนมากขึ้นก็คือตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็น้ำมันมะพร้าวสปาครับ
อืม แล้วหลังจากเข้าโครงการ ซีพอต แล้วมันมีความแตกต่างจากตอนก่อนเข้าไปไหมคะคือมีคนรู้จักผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นไหมคะ
ก็พอหน่วยงานก็มี ส่วนสำคัญนะเพราะว่าในส่วนของวัฒนธรรมเองเนี่ยก็มีโครงการเยอะแยะมากมายเลยนะมีการส่งเสริมในส่วนส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
การท่องเที่ยวเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เอาไปโปรโมทนะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ทำให้
ค่ะ
เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ที่ ได้รู้จัก แบรนด์ของเรามากขึ้นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นนะ
อืม ค่ะ อย่างงี้ก็ยอดสั่งก็จะต้องมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้ก็มีในเรื่องของการตลาดด้วยนะครับโครงการก็มีการ
อืม ค่ะ
พัฒนาต่อไปนะครับที่ในนำไปสู่เรื่องของการตลาดของนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง นักท่องเที่ยวที่ที่มาเที่ยวในประเทศไทยนะใน Modern Trade เนี่ยเราก็กำลังที่จะได้ไปวางนะครับใน Modern Trade ในในเมืองท่องเที่ยวนะจริงๆเราก็วางอยู่แล้วนะในในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยวางอยู่แล้วแล้วก็
อืม
หน่วยงานมาส่งเสริมอีกเนี่ยก็เพิ่มช่องทาง
มากขึ้นอืม
ขึ้นไปอีก ครับ
โอ้โฮ จริง ๆ ไปวางตามจุดต่าง ๆ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ตอนแรกหนูคิดว่า อะ คนมาซื้อที่นี่ แต่จริง ๆ ไปหาซื้อตามท็อป หรือไปซื้อบนสายการบิน ซื้อได้จากหลายที่เลย แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้เรามีช่องทางอื่น
ใช่
ๆ ในการซื้ออีกไหมคะ?
ช่องทางออนไลน์นะครับแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยเราเราอยากให้มามามาเยี่ยมเยียนที่นี่ก่อนมาดู
ค่ะ อา มาดู ว่า
นะมาดูมาชมสัมผัสมาลิ้มรสนะมีเรามีอาหารให้ชิมนะมีไอศครีมเรามีคาเฟ่แล้วก็มีเรามีเรือด้วยนะเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาเที่ยวก่อนมาดูว่าเรามีวัตถุดิบยังไงนะหลังจากนั้นก็
ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถสั่งซื้อได้นะสั่งซื้อออนไลน์เราก็มีช่องทางออนไลน์ด้วย
อืม ชื่อเพจอะไรคะ รบกวนฝากนิดหนึ่งสำหรับคนที่สนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก สามารถซื้อได้ทางไหนคะ?
ครับในเพจพร้าวไทยนะครับแล้วก็มี ไลน์ แอดด้วยนะแอดพร้าวไทยนะสามารถ search แล้วก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ ครับผม
อย่างงี้วันนี้ขิมก็จะได้ทำกิจกรรม อย่างเช่น พี่ตู่จะพาหนูไปทำอะไรคะวันนี้
ทำสบู่
วันนี้หนูจะได้ทำสบู่ใช่ไหมคะ
ครับสบู่มะพร้าวแล้วก็
อืม
ล่องเรือด้วยนะ
ได้ล่องเรือเก็บขยะด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
ดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสบู่กับพี่ตู่กันดีกว่าค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการทำสบู่แล้วค่ะ ซึ่งสบู่น้ำมันมะพร้าวเนี่ยถือเป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมของที่นี่เลยใช่ไหมคะพี่ตู่
ใช่ครับ
งั้นเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากวัตถุดิบก่อนเลย เราต้องใช้อะไรบ้างคะ
ครับตัวแรกก็คือเราต้องมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อนนะครับแล้วก็มีกลีเซอรีนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็จะมี เหยือกสำหรับเทนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น เป็นเรียกว่าเป็นหม้อตุ๋นหม้อสองชั้นที่เราตั้งไว้ก็คือเป็น วอร์มไว้ก่อนเป็นเตาไฟฟ้านะครับสะดวกแล้วก็มีขมิ้นนะครับขมิ้นสกัดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์ฉีดไล่ตัวฟองนะครับแล้วก็อุปกรณ์ช้อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวแม่พิมพ์นะครับที่เป็นซิลิโคนนิ่มๆนะครับรูปทรงก็วันนี้เราเลือกใช้เป็นดอกไม้นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นแพ็กเกจ
อืม ดอกไม้ สวยๆอืมแพ็กเกจน่ารักมากอันนี้คิดเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับครับ
อะค่ะงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกต้องทำอะไรบ้างคะ
ครับขั้นตอนแรกเนี่ยไอ้กลีเซอรีนเนี่ยถ้าถ้าเข้ามาเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะมาหั่นหั่นหั่นให้เป็นก้อนเล็กๆประมาณนี้ครับแล้วก็พอได้ปุ๊บเนี่ยเราก็วอร์มตัวเปิดไฟนะครับเป็นหม้อสองชั้นเนี่ยตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่ลงไป
ค่ะ หลังจากผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะกลีเซอรีนของเราก็ละลายหมดแล้วค่ะต่อไปเราจะต้องทำอะไรอีกคะพี่ตุ
ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมตัวน้ำมันมะพร้าวลงไป
วัตถุดิบหลักสำคัญของเรา
ครับเติมเดี๋ยวให้
ให้หนูเติมได้ค่ะเราจะเติมเยอะประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ถ้าลองเติมครับ ในสูตรเนี่ยเราทำครึ่งกิโลเราก็เติมสักครึ่งช้อน
ประมาณนี้ได้ไหมคะอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อุ๊บได้ไหมคะอ่ะเทลงไป
อีกอีกนิดนึงขออีกนิด
อีกนิดนึงแถมจึ๊บ
โอเคได้ครับ
จืดต่อไปอะไรอีกคะ
น้ำมะพร้าว ตัวขมิ้นครับ
ขมิ้นเราต้องเขย่าก่อนชึบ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 
ขมิ้นเขย่า ห้ามดื่มนะครับ
ได้
<laughs>
เหมือนรู้ใจหนูเลยแต่ดมได้ครึ่งช้อนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับหรือเราอยากจะ
อุ้ยนี่มันจะเต็มช้อนอยู่แล้ว
ได้ได้นะอันนี้
ได้นะคะได้
ได้นะ
สีมันก็จะชัดหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูสีคนดูสีนิดนึงถ้าเราต้องการ
ได้ค่ะ
เข้มก็เติมลงไปอีก
กว่านี้ก็เติม
ทีนี้ก็น้ำหอมนะ
อืมตัวนี้ใช่ไหมคะ
น้ำหอมวันนี้เราเลือกใช้เป็นกลิ่นมะลิอ่า
มะลิอืม
เราก็เติมลงไปอ่าหรือขั้นตอนนี้ถ้าใครต้องการตัวสมุนไพรอื่นๆนะครับเราก็ใส่ลงไปในนี้
ก็ใส่ลงไปได้แล้วน้ำหอมใส่ปริมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าครึ่งช้อนเหมือนกัน
ครึ่งช้อนเหมือนกันถ้าใส่เยอะเกินมันก็จะหอมเกินไปเหรอคะฉุน
หอมเกินไปบางคนก็เขาก็ไม่ใส่เลยก็มีครับ
ไม่ใส่เลยธรรมชาติใช่ไหมคะ
เป็นธรรมชาติทีนี้เราก็คนนิดหน่อย
อีกนานเท่าไหร่คะคน
จริงๆคนพอให้เข้ากันแล้วก็เราก็สามารถเทใส่แม่พิมพ์ได้เลย
อืมอุ้ยอย่างนั้นขั้นตอนมันก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่นาน
พอส่วนผสมของเราละลายเข้ากันแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือจะนำมาเทลงแม่พิมพ์ค่ะ
ครับผมนี้เราก็จะเทขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะมันมีความร้อน
ได้ค่ะระวังคือหนูเดินหนีเลย
เราก็เทใส่เหยือกเหยือกตัวนี้ก็ก็ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับเทสบู่
สำหรับการเทสบู่เลยอืม
ครับ
หลังจากเทสบู่ลงแม่พิมพ์แล้วนะคะ ถ้ามันเกิดฟองด้านหน้าอย่างเงี้ยพี่ตู่บอกว่าเราสามารถใช้แอลกอฮอล์เนี่ยฉีดไล่ฟองได้เลยค่ะ จุ๊บ ฟองหายทันที จุ๊บ สุดยอดเลยอะ
โอเคก็เป็น เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ เทใส่แม่พิมพ์เราก็ต้องรอเวลาให้สบู่เซ็ตตัวใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง นะครับ
แต่อย่างพี่ตูบอกว่าจริงๆถ้าเกิดออกจากแม่พิมพ์คือสามารถใช้ได้เลยจริงๆแล้วไม่ต้องรออะไรเลยใช่ไหมคะอืม
ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องรอ สามารถฟอกตัวล้างหน้าได้เลยเพราะว่าตัวนี้
อืม
กลีเซอรีนที่เราเลือกเนี่ยเป็นค่า พี เอช ที่มันเหมาะกับผิวหน้าอยู่แล้ว
พอสบู่แข็งตัวเป็นก้อนพร้อมใช้นะคะ เขาก็จะเอาไปแรปแล้วก็มาใส่แพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้ ใช่ไหมคะพี่ตู่คืออันนี้ก็คือเราคิดเองด้วย
ใช่ครับ
มันก็จะมีความแบบธรรมชาติทั้งหมดตั้งแต่สบู่ยันแพ็กเกจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครสนใจอยากจะมาทำสบู่แบบนี้สามารถติดต่อได้ทางไหนคะ
โทร ติดต่อมาก็ได้ครับเบอร์ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ ห้า แปด เก้า แปด หก สาม ห้า นะกิจกรรมที่นี่ก็มีการออกแบบกิจกรรมได้ตั้งแต่กลุ่มเล็กๆ สามสี่ คนจนถึงกลุ่มเป็นหลักร้อยคนนะแล้วก็มีเป็นฐานเรียนรู้ให้ทุกคนได้ลงมือทำเองนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้สบู่กลับไปคนละหนึ่งก้อน
ได้หมด ยังไงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตู่มากๆเลยค่ะ ที่มาพูดคุยแล้วก็สอนขิมทำสบู่ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นอกจากผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวที่หลากหลายแล้วนะคะ ที่สวนลุงสงแห่งนี้เนี่ยยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีกิจกรรมอีกมากมายเลยค่ะ ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมไม่ขาดสายเลย วันนี้นะคะขิมเองก็ได้ล่องเรือพร้อมกับชิมน้ำมะพร้าวสดจากต้น แล้วก็ได้ชิมไอติมกะทิออร์แกนิกด้วย ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาใช้น้ำมะพร้าวสดมาผสมกับกะทิ โดยไม่เติมสารปรุงแต่งใดๆเลยค่ะ ขอบอกเลยว่าได้รสชาติของมะพร้าวแท้ๆ อร่อยไม่เหมือนที่ไหนเลยค่ะ ชุมชนวัดบางใบไม้นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่น่าสนใจ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อหลายอย่างเลยค่ะ ใครที่มีโอกาสแวะมาสุราษฎร์ธานีนะคะ ต้องห้ามพลาดที่จะมาเยี่ยมชม แล้วก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของชุมชนค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เวลาของ One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชนก็หมดลงไปแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม ที่สนับสนุนแนวคิดและการมีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรมสื่อใหม่ ที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพต่อสังคมค่ะ ส่วนครั้งหน้านะคะ ขิมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมความสนุกสนานของชุมชนไหนกันต่อนั้น ต้องห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ขิมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม